พ่อบ้านมาพร้อมกับเคล็ดลับนะครับเพราะนี่คือพ่อบ้านแจกทิป เอาละวันนี้พ่อบ้านแจกทิปนะครับเราจะนำเสนอเรื่องที่เกี่ยวกับหมูนะครับเวลาทานหมูเข้าไปแล้วมันไม่นุ่มมันไม่อร่อยมันไม่เคี้ยวไปแล้วมันยังเหนียวอยู่เนี่ยเคยไหมครับทุกคนต้องเคยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพ่อบ้านแจกทิปนะครับมีเคล็ดลับมาฝากทำยังไงให้หมูที่เราเอาไปประกอบอาหารนะครับมันนุ่มแล้วมันทานแล้วมันอร่อยนะครับนี่คือทิปของเรานะครับหมูที่เราเอามานะครับเราจะหมักไว้ก่อนนะครับวิธีการหมักก็คือนี่ฮะเราจะใช้แป้งมันสำปะหลังหรือว่าแป้งข้าวโพดนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เราจะนำเสนอในการหมักหมูเนี่ยใช้แป้งนะครับอันนี้หมูที่เราจะประกอบอาหารนะครับอันนี้ส่วนแป้งนะครับแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเพื่อความนุ่มเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันงานะครับเพื่อให้มันหอมเดี๋ยวลงมือเลยดีกว่านะครับเอาละครับนี่เนื้อหมูนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็ใส่แป้งลงไป ก็ไข่ น้ำมันงานิดนึงนะครับ เพื่อความหอม เคล็ดลับของการหมักหมูนะครับมี3ขั้นตอนนะครับก็คือขยำ แล้วก็แช่นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ค้างคืน ถ้าทำ3อย่างนี้ครบนะครับรับรองนะครับ หมูนุ่มสวรรค์มาเยือนแน่นอน ยิ่งทิ้งไว้นานก็ยิ่งดีนะครับมันจะนุ่มมากเลยครับ และนี่คือหมูที่เราหมักนะครับไว้ค้างคืนนะครับมันก็จะนุ่มนะครับเวลาเอาไปประกอบอาหารแต่ว่าผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ใครที่ทานหมูหมักเข้าไปแล้วนะครับมันจะมีส่วนผสมของแป้งอยู่ในนี้ เจ้าแป้งนี่แหละครับที่จะทำให้เกิดคราบพลักนะครับแล้วก็แบคทีเรีย ขึ้นตามขอบเหงือกและคอฟันของพวกเราเพราะฉะนั้นเราจึงต้องดูแลสุขภาพเหงือกให้ดีตั้งแต่วันนี้ด้วยการใช้ยาสีฟันที่ดีนะครับแบบ Parodontax ก็จะขจัดคราบพลักแล้วก็แบคทีเรียเราจะได้มั่นใจนะครับว่าเราเนี่ยมีสุขภาพเหงือกและสุขภาพปากที่ดี จะได้กินหมูนุ่มไปนานๆนะครับส่วนครั้งหน้านะครับจะเป็นทิปอะไรนะครับมาแจกคุณผู้ชมนะครับรอติดตามดูให้ได้นะครับในพ่อบ้านแจกทิปครับ